สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับอันนี้เราชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
ชื่อป้อครับผม
ป้อเนาะครับ
ครับ
ปัจจุบันป้อทำงานอะไรอยู่เหรอครับ
ก็ ทำงาน เป็นพนักงานบริษัทเอกชนครับแล้วก็เป็นงานรับเหมา
อ๋อ
ทั่วไปครับ
จบอะไรมาวิศวะ เครื่อง
ครับผมวิศวะไออีครับ
อ๋อวิศวะไอที
ไออีครับไออี
อ๋อไออีอุตสาหการเนาะครับ
ใช่ครับผม
อ๋อครับ ก็ จะมาถามความรู้สึกหลังจากที่ลงเรียนคอร์สวิดีโอ AutoCAD กับพี่ไปเป็นไงบ้างครับ
ก็ ช่วยได้เยอะเลยครับ ในเรื่องของคำสั่งบางตัวที่เรา เคยใช้งานมาแล้วเราไม่เข้าใจ ก็พี่ก็มาสอนให้รู้วิธีการใช้งานที่ง่ายการเข้าถึงง่าย แล้วก็ การเขียนแบบที่ว่าเราไม่เคยสะดวกอย่างเงี้ย อันนี้ก็มีตัวสามารถมาทำให้เราใช้งานง่ายมากขึ้นเลย ครับ
ครับอืมครับก็คือสามารถที่จะ ทำงานได้รวดเร็วขึ้นเนาะ ครับ
ใช่ครับ
แล้วพี่สอนเป็นไงความเร็วในการสอนโอเคไหมครับ
พอดีเลยครับไม่เร็วเกินไม่ช้าเกินครับ
อืมพอดีเลยเนาะครับ
ใช่ครับ
ครับขอบคุณมากครับป้อสำหรับการรีวิวเนาะพอดีวันนี้ก็ว่างๆพี่ก็เลยมาสัมภาษณ์ ลูกศิษย์ที่เรียนจบไปอะนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะแถมหนังสือให้กับป้อด้วยเนาะเป็นคู่มือ
อ๋อ
AutoCAD 2D นะครับ
ครับผม
เนาะ
ครับผมเรียนมาหลายหลายหลายคนแล้วครับ <laughs> แต่ว่าไม่ค่อยเข้าใจเหมือนที่พี่สอน
อืม อ๋อคือ
ก็พี่สอนเข้าใจมากที่สุดแหละ
ครับก็คือเราลองเรียนมาหลายคนแล้วใช่ไหม
ใช่หลายเพจแล้วครับ
อืมครับ แต่พี่ดูแล้ว
รอตอนนี้รอส ครับ
ครับดูแล้วพี่สอน โอเคสุดใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ พี่สอนก็เข้าใจ
ครับ
มากที่สุดแล้วครับตอนนี้
อืมครับขอบคุณมากครับป้อ ก็
ครับ
เดี๋ยวพี่จะแถมหนังสือไว้ให้ด้วยเนาะ ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับป้อโอเคครับยังไงก็ขอให้ป้อ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับป้อขอบคุณมากครับสำหรับการรีวิวสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ